ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ครับมีการหารือหลายเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาประเทศ และก็ประโยชน์กับประชาชนนะครับขณะที่นายกรัฐมนตรีเองก็มีการกำชับหลายเรื่องด้วยกันนะครับติดตามได้จากทีมโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวประจำสัปดาห์ครับ
สวัสดีนะครับวันนี้ก็มีการประชุมหลายเรื่อง จริงๆเมื่อเช้าที่ออกมาให้ข่าวสั้นๆก็คือ เมื่อเช้าเนี่ย ในช่วงที่ประชุมครม.คสช.นะครับ ท่านนายกก็มีข้อสั่งการถึงคสช.ในเรื่องของ การเดินไปพร้อมกันระหว่างครม.และคสช.เกี่ยวกับการขับเคลื่อน เรื่องนโยบายต่างๆที่จะช่วยแก้ไขปัญหาของประเทศคสช.ก็จะต้องช่วยกันทำความเข้าใจร่วมกันไปกับรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง การ ดูแลเรื่องความมั่นคงปลอดภัยเรียบร้อย ซึ่งก็คงเป็นเรื่องที่เคยสื่อสารถึงพี่น้องประชาชนกันบ้างแล้วนะครับ เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของการขอความเห็นชอบร่วมกันระหว่างคณะรัฐมนตรีกับคสช.เกี่ยวกับประเด็นการแก้ไข รัฐธรรมนูญชั่วคราว ในเรื่องของการ ลงประชามติ ก็เห็นชอบในหลักการโดยรวมนะครับว่า ทำอย่างไรถึงจะให้พี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงในเรื่องการ ลงประชามติให้มากที่สุดเท่าที่จะ มากได้ เรื่องของการ ออกหลักเกณฑ์วิธีการระเบียบ ซึ่งคงเสนอเป็น ข้อเสนอไปนะครับให้เกิดความมั่นใจของทุกๆฝ่าย ว่ามีความโปร่งใส แล้วก็มีความชัดเจนจะได้ไม่ต้องถกเถียงกันในเวลาต่อๆไป ซึ่งรายละเอียดในประเด็น ทั้งหลายที่มีประเด็นสำคัญประมาณ สี่ถึงห้า ประเด็นเนี้ย ท่านนายกเพิ่งสั่งการมาเมื่อสักครู่นี้ที่จะให้อาจารย์วิษณุท่านเป็นคนชี้แจงนะครับในทั้ง สี่ห้า ประเด็นของเรื่องที่ได้ให้ความเห็นชอบไปแล้วเพราะฉะนั้นในรายละเอียดตรงนี้ผมก็ขออนุญาตข้ามไปให้ท่านฟังจากท่านอาจารย์วิษณุนะครับเดี๋ยวท่านอาจจะให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมพิเศษก็ว่ากันไปนะครับทีนี้วันนี้เรื่องในที่ประชุมที่มีความสำคัญ เรื่องแรกเอาเรื่อง ร่างพระราชบัญญัติกองทุนเพื่อการศึกษานะครับเรื่องนี้ทางกระทรวงการคลังเป็นผู้นำเสนอขออนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติกองทุนเพื่อการศึกษากับคณะรัฐมนตรี สาระสำคัญก็เป็นการจัดตั้งกองทุนเพื่อการศึกษาขึ้นมาเขาบอกว่ามีฐานะเป็นนิติบุคคล อยู่ในกำกับดูแลของกระทรวงการคลังไม่เป็นส่วนราชการไม่เป็นรัฐวิสาหกิจ มีหน้าที่ในการที่จะสนับสนุนส่งเสริมการศึกษาด้วยการให้กู้ยืมเงินแก่บรรดานักเรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ แล้วก็ให้กับนักเรียนในสาขาวิชาที่ เป็นความจำเป็น เป็นความต้องการหลักของประเทศในการที่จะพัฒนา ในสาขาวิชาที่ขาดแคลน ที่รัฐส่งเสริมเป็นพิเศษ ทีนี้สืบเนื่องจากของเดิมเนี่ยเรามีกองทุนเพื่อการศึกษาอยู่แล้วสองกองทุนก็คือกยศ คือกองทุนให้กู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาแล้วก็กรอคือกองทุนกู้ยืมเงิน เพื่อการศึกษาที่มีผูกพันกับรายได้ในอนาคตตัวย่อก็คือกยศกับกรอ มาดูปัญหาของเดิมว่าไอ้ตัวกยศเนี่ยกลุ่มเป้าหมายของเขาก็คือระดับนักเรียนมัธยม จนถึงระดับปริญญาตรี แต่ตัวกรอเนี่ยเขาระดับปริญญาตรีอย่างเดียว เพราะฉะนั้น อันนี้คือความแตกต่างว่าในสมัยก่อนเนี่ยมันกลุ่มเป้าหมายต่างกันแต่ก็มีความทับซ้อนกันอยู่ในส่วนของ นักศึกษาในระดับปริญญาตรี ส่วนที่สองที่มีความต่างกันของกองทุนกยศกรอก็คือวิธีการคืนเงิน ของกยศนั้นเขาไม่ได้สนใจว่าจะมีเงินคืนหรือไม่ส่วนกรอมีความยืดหยุ่น นะครับว่าถ้ายังไม่มีรายได้ก็ยังไม่ต้องทีนี้วันนี้ถ้าเอากองทุนเนี่ยมารวมกัน ก็ทำให้มีกองทุนขึ้นมากองทุนหนึ่งก็คือกองทุน กู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาแล้วก็อยู่ภายใต้กฎหมาย ฉบับเดียว มันก็จะบริหารจัดการง่าย จุดประสงค์หลักสำคัญก็เพื่อจะแก้ปัญหาในอดีตที่ผ่านมาคำว่าปัญหาในอดีตก็คือปัญหาที่เรา ติดตาม เงินจากผู้ที่กู้ยืมเงินไปแล้วไม่ได้ เป็นเพราะว่า ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน เท่าที่มีการตรวจสอบดูพบว่า มีคนที่ค้างเงินยืมไป สำหรับการศึกษาเนี่ยประมาณสองล้านคน แล้วก็มีรายละเอียดเพิ่มเติมว่าในสองล้านคนเนี่ยเป็นข้าราชการซะประมาณครึ่งหนึ่งนะ คือทำงานแล้วอ่ะเป็นข้าราชการเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่ง มีวงเงินที่ค้างหนี้อยู่ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน กว่าล้าน มันก็ทำให้การหมุนเวียนเงินเพื่อจะกลับคืนมาต่อยอดให้กับนักเรียนผู้ที่อยากจะกู้เงินเพื่อการศึกษาขาดแคลนทุนทรัพย์ก็ดีหรือเรียนในสาขาวิชาต่างๆที่เป็นความต้องการของประเทศก็ดีมันก็มีโอกาสน้อยลงเพราะฉะนั้นเขาจึงออกร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ในการตามเงิน แล้วก็เปิดโอกาสให้นักเรียนรุ่นใหม่สามารถที่จะมีเงินกู้เพื่อการศึกษาได้นี่วิธีในการตามเงินของเขาของสาระสำคัญในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ก็คือเขาจะมีคณะกรรมการกองทุนเพื่อการศึกษาขึ้นมา มีการกำหนดผู้จัดการกองทุนถามว่าสมัยก่อนมีไหมผู้จัดการกองทุนก็คงมีแต่ว่าการดำเนินการมันไม่เป็นรูปแบบวันนี้ ผู้จัดการกองทุนสามารถที่จะจ้างสถาบันการเงินหรือนิติบุคคลใดๆมาบริหารเงินแล้วก็ติดตามเร่งรัดในการเอาเงินคืนด้วย สิ่งอีกหนึ่งประการที่เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การติดตามเงินเป็นไปได้สะดวกขึ้นก็คือผู้กู้ยืมเงินจะต้องมีการลงรายละเอียดกันไว้ตั้งแต่ขั้นที่จะยืมเงินเลยว่าจะต้องเปิดโอกาสให้ หน่วยต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าถึงข้อมูล ของ เรื่องเงินที่ตนเองได้ยืมเอาไปได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการกำหนดเอาไว้ว่าเจ้าของบริษัท หรือหัวหน้าส่วนราชการ ที่จะต้องรับ บุคคลที่เคยกู้ยืมเงินเข้าไปทำงานเนี่ยก็จะต้องรายงานข้อมูล ตามที่กองทุน เราส่งรายชื่อไปให้ว่าคนนั้นคนนี้คนโน้นยืมเงินไปนะถ้าไปทำงานในหน่วยงานของท่านท่านต้องส่งรายละเอียด ชื่อที่อยู่ รายได้มาให้แล้วก็มีการดำเนินการในการหักเงิน ลักษณะคล้ายๆแบบเดียวกับการหักภาษีแบบเดียวกันแต่ไม่ได้ใจไม้ไส้ละกรรมว่าจะต้องเท่านั้นเท่านี้เท่าโน้นจะดูตามความเหมาะสมว่ามีเงินรายได้เท่าไหร่ หักเท่าไหร่สำหรับคืนเงินเข้ากองทุนนี้หักเท่าไหร่สำหรับภาษีให้บุคคลทั้งหลายเหล่านี้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ซึ่งก็ถือว่าเป็นมาตรการที่ตอบโจทย์นะครับคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบตามที่ทางกระทรวงการคลังได้เสนอนะครับ ต่อไปเรื่องที่สองที่มีความสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของพระราชบัญญัติร่างพระราชบัญญัติจราจรทางบก เรื่องนี้ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้นำเสนอนะครับ ร่างกฎหมายที่เสนอมา แล้วก็มีการกำหนดในรายละเอียดเอาไว้ซึ่งตัวร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เขาพูดถึงเฉพาะกรณีที่ มีการทำผิดกฎจราจรแต่ไม่ได้มีการ ยึดใบขับขี่เอาไว้ หมายความว่าส่งรายละเอียดการทำผิดการจราจรไปที่บ้าน เพราะฉะนั้นแต่เดิมเนี่ยเคยมีวิธีการจ่ายค่าปรับสองวิธีคือหนึ่งจ่ายที่ตำรวจกับสองที่ไปรษณีย์วันนี้ก็เพิ่มช่องทางในการชำระค่าปรับได้เพิ่มเติมไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ได้ไปที่ธนาคารก็ได้ลักษณะแบบนี้ก็เป็นการเพิ่ม ความสะดวกในเรื่องของ ผู้ที่ จะต้องชำระค่าปรับ จริงๆแล้วเคยมีการนำเสนอโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าเอาไปผูกพันกับเรื่องของการ ต่อภาษีรถยนต์ได้ไหมว่าถ้าไม่ชำระค่าปรับก็ต่อภาษีไม่ได้ ซึ่งในคณะกรรมการกฤษฎีกาที่เขาไปดูรายละเอียดเขาบอกว่ามันเป็นคนละเรื่องกันนะ เรื่องของการต่อภาษีรถยนต์คือเรื่องสำคัญที่คนนำรถมาใช้ต้องมีหน้าที่ในการเสียภาษี มันเป็นคนละเรื่องกับการบังคับใช้กฎหมายที่ทำผิดกฎจราจร อีกประการหนึ่งก็คือในวันนี้เราเปิด เข้าสู่ประชาคมอาเซียนและมันจะมีรถอีกประเภทหนึ่งที่จดทะเบียนในต่างประเทศแล้วมาวิ่งในประเทศไทยมันก็จะไปใช้บังคับในเรื่องของการต่อภาษีไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่ากระนั้นเลยอย่าเอาไปผูกพันกันให้ตำรวจลองไปพิจารณาดูว่าจะมีวิธีในการบังคับ ต่อผู้ที่ทำผิดกฎจราจรแล้วก็ต้องชำระค่าปรับอย่างไรอาจจะต้องเพิ่มโทษในเรื่องของการชำระถ้าผิดนัดไม่ตรงเวลาก็ว่าไปนะครับทีนี้นอกเหนือจากกฎหมายฉบับนี้ที่เคยพูดเฉพาะเรื่องของการ เปิดช่องทางในการชำระค่าปรับ ที่ประชุมครม.ก็มีมติเพิ่มเติมให้ ไปพิจารณารายละเอียดเพิ่มเติมอีกกรณีหนึ่งในขั้นของกฤษฎีกาว่า ปัจจุบันเนี่ยการกระทำความผิด กฎ จากเดิมที่เขาเคยมีการ กำหนดความผิดลหุโทษเอาไว้ว่าปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท แก้ไขเป็นปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทไปแล้ว เพราะฉะนั้นใน การปรับกรณีอื่นๆก็ควรจะได้ดูมาตรฐานให้มันใกล้เคียงกัน เพื่อจะทำให้ผู้ที่ ปฏิบัติผิดกฎหมายจราจรเนี่ยได้เกิดความรู้สึกเกรงกลัวแล้วก็ไม่อยากกระทำผิดอีกก็ให้ไปเพิ่มเติมในรายละเอียดตรงนี้ด้วยคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบผ่านร่าง กฎหมายฉบับนี้นะครับซึ่งต้องเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการผ่านนี้ไม่ได้หมายความว่าออกเป็นกฎหมายเลยนะต้องไปเข้าสภานิติบัญญัติแห่งชาติอีกซึ่งขั้นตอนทั้งหลายเหล่านี้ท่านทั้งหลายรับทราบอยู่แล้วนะครับ ต่อไปเรื่องที่สามเป็นเรื่องร่างพระราชบัญญัติมาตรการแทนการฟ้องคดีอาญา เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็น ร่างกฎหมายที่เป็นผลงานชิ้นโบแดงอีกชิ้นหนึ่งของรัฐบาลชุดนี้ ได้เคยมีความพยายามในการเสนอกฎหมายนี้มาครั้งหนึ่งแล้วเมื่อ สี่สิบ กว่าปี ท่านอาจารย์วิษณุเล่าในที่ประชุมว่าเคยเสนอสมัยรัฐบาลท่านธานินทร์ไกรวิเชียร แล้วก็เงียบหายไปที่ผ่านมาก็ไม่มีใครกล้าหยิบยกตรงนี้ขึ้นมาอีกเพราะว่ายังมีความเห็นที่ไม่ตรงกันระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับอัยการนะครับวันนี้เราหยิบยกตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ลดภาระ คดีอาญาที่เป็นความผิดลหุโทษนั่นหมายความว่ามีโทษปรับ หรือโทษจำที่ไม่เกินห้าปี เขากำหนดเอาไว้ว่า ถ้ามีคดีความในลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ย ให้สามารถที่จะมีการไกล่เกลี่ยคดีอาญาได้ในชั้นของพนักงานสอบสวน ซึ่งไม่ได้หมายความว่าพนักงานสอบสวนเป็นผู้ไกล่เกลี่ยเองนะ ก็คงจะให้ผู้ที่มีหน้าที่ในการไกล่เกลี่ยซึ่งเขาจะกำหนดคุณสมบัติของผู้ไกล่เกลี่ยเอาไว้คนเนี้ยจะไปเจรจาไกล่เกลี่ยระหว่างผู้เสียหายกับผู้ที่เป็นผู้ต้องหา นะครับว่าจะลงตัวกันอย่างไร เมื่อได้ความชัดเจนเรียบร้อยแล้วตำรวจก็ต้องเสนอตรงเนี้ยมาที่ชั้นอัยการเพื่อให้พนักงานอัยการสั่งยุติคดี อีกกรณีหนึ่งก็คือ สมมุติว่าเรื่องผ่านจาก เจ้าพนักงานสอบสวนขึ้นมา แต่มาถึงชั้นอัยการแล้วเขายังมองเห็นว่าเรื่องนี้มันน่าจะพอหาข้อยุติกันได้ พนักงานอัยการก็สามารถที่จะดำเนินการในเรื่องของการไกล่เกลี่ยตรงนี้ได้แต่เขาเรียกขั้นตอนตรงนี้ว่าชะลอการฟ้องเขาไม่ได้เรียกไกล่เกลี่ย วิธีการชะลอการฟ้องก็คืออาจจะมีมาตรการในการควบคุม กำหนดรายละเอียดมาตรการในการปฏิบัติต่อผู้ที่เป็นผู้ถูกกล่าวหาว่าจะมีความประพฤติ การปฏิบัติอย่างไรเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่ดำเนินการความผิดอย่างนี้อีกเมื่อผ่านมาสักระยะพนักงานอัยการเห็นว่าเอาละ มีความเชื่อถือเชื่อมั่นได้ว่าคงจะไม่มีการดำเนินการในลักษณะกระทำความผิดอย่างนี้อีกเขาก็ ยุติคดี เราเรียกว่าขั้นของการชะลอการฟ้องนะครับซึ่งแสดงว่าร่างพระราชบัญญัติตัวนี้ออกมาเนี่ยก็มีการดำเนินการสองขั้นคือในขั้นของพนักงานสอบสวนแต่เรื่องก็มายุติในขั้นอัยการหรือแม้ว่าจะผ่านชั้นพนักงานสอบสวนมาแล้วเห็นสมควรให้ดำเนินคดีแต่ชั้นอัยการมองว่า สามารถที่จะ ชะลอการฟ้องได้ยุติคดีได้เขาก็สามารถดำเนินการได้อีกซึ่งอันนี้คณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบนะครับเพียงแต่มีข้อสังเกตอยู่อันหนึ่งซึ่งเป็นประเด็นเล็กน้อย ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมองว่าให้ไปพิจารณาในขั้นของกฤษฎีกาให้ชัดเจนว่าคำว่าพนักงานสอบสวนที่หมายถึงในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ กับพนักงานสอบสวนตามคำสั่งคสช.ที่เพิ่งออกไปไม่นานเมื่อนานเนี่ย มันเป็น กลุ่มเดียวกันไหมพวกเดียวกัน เพื่อจะได้ไม่เกิดความ ขัดแย้งในข้อกฎหมายก็คงให้ไปดูที่ชั้นกฤษฎีกานะครับคณะรัฐมนตรีก็มีมติผ่านความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับถือว่าเป็นการช่วยลดภาระคดีที่เป็นลหุโทษในคดีอาญาจากศาลลงได้จะได้ไม่ต้องไป ลกรุงรังกับเรื่องของศาล